คอยก่อน คอยแป๊บนึง นั่งคอยก่อน คอยก่อนนะ พ่อเขาไปซื้อ พาตาไปซื้ออะไรกินเซเว่น เออ คอยก่อน คันอะไรอ่ะ อะ มีแผลหรือเปล่า อ่ะ นอนคอย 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 โอ้ ไอ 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 เออ แป๊บเดียว เดี๋ยวเขาก็มา สายแน่วันเนี้ย อืม เออ อู้ เก่งจริงเลย เหนื่อยเหรอ เหนื่อย อืม เออ เก่งมาก นอนคอย เดี๋ยวพ่อมา เออ วันนี้ไม่ดื้อเลยอ่ะ ดื้อไม่ไหวเหรอ ฮะ ดื้อไม่ไหว อืม โอเค เก่งมาก เดี๋ยวเขามาแล้วเราค่อยไปกัน วันนี้ไปหาหมอ ไปเจาะน้ำ อ่ะ ไปเจาะน้ำไง ก็น้ำหนูน่ะ ไอไม่เห็นเหรอ ไม่ได้ไปเที่ยวนะ อืม ไปหาหมอนะ รู้เปล่า บอกไว้ก่อนเนี่ย จะได้เตรียมตัว หาหมอค่ะ หาหมอ วันนี้ดิวหาหมอ เอานอนคอย นอนคอย นอนคอย เอา มันต้องไปไง หาหมออ่ะ ไม่ไปก็ไม่ได้ หนูไปดูสิยาย ยายจะกลับอ่อนนุชแล้ว ไป ยายจะทิ้งบุญมีกลับอ่อนนุช เออ ไป ไปเรียกยายที่ไปด้วยได้ไหม ไป ไปเรียกยายไป ไปด้วยได้ไหมคะยาย ให้รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวพ่อมา นะ เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมา ไม่ ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวจะไปหาหมอ ไม่เข้าบ้าน ก็หนูออกมาแล้วอะ ออกมาแล้ว อ๋อ คิดว่าได้ไปเที่ยวใช่ไหม ก็เลยออกมา ที่ไหนได้ เขาหลอกไปหาหมอ เหรอ เหรอ อย่าดิ้นเยอะ เดี๋ยวก็เหนื่อยหอบอ่ะ เดี๋ยวก็ไอ อ่ะ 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 เดี๋ยวก็ไอ เดี๋ยวก็ไอ โอเค